สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ ตัดภาพนะครับ โดยโปรแกรม Photoshop นะครับ เป็นวิธีการที่ ใครที่ตัด ภาพคนที่แบบมีเส้นผมนะครับ ปกติเราก็จะตัดกันใช้โดย Pen Tool นะครับ ตัดแล้วก็ลากไปอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เรายุ่งยากในการใช้งานนะครับ แต่ว่างานบางอย่างก็ควรจะใช้นะครับ ถ้าเกิดเป็นงานที่ เราต้องใช้ความแม่นยำนะฮะ ผมจะมาบอกวิธี ตัดเส้นผมโดยวิธีรัดแล้วก็ละเอียดนะครับ ตอนแรกให้เราไปที่ selection นะฮะ ตามเมาส์เลยนะฮะ กดไปที่ selection นะครับ ให้เราเลือกนี่ฮะ subject นะครับ เป็นการเลือก ตัดสีนะครับ ที่มันจะ พื้นกับเส้นผมออกไปนะครับ เป็นการตัด ถ้าเกิดโปรแกรมใครเร็วก็จะตัดไวนะครับต้องกดอันนี้กดดับเบิลคลิกปลดล็อก รูปภาพก่อนนะครับ ตรง layer นะครับ ทุกครั้งที่ทำต้องปลดล็อกก่อนนะต่อไปแล้วก็ซูมดูนะครับว่า มันตัดดีหรือยังนะครับ ต่อไปให้กดที่ select อีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรา กดเข้าไปที่ select and mask นะครับ เพื่อทำการ ตัดนะฮะ มันก็จะขึ้น เมนูด้านขวามือนะครับ นั่นฮะ ให้เราเลื่อน ดูนะครับ โชว์รูปที่เราตัดแล้วนะฮะ เห็นได้ว่ามันทำการตัดอัตโนมัติได้ดีมากเลยนะครับ เส้นผมที่มันเส้นเล็กๆ ก็ตัดได้นะฮะ ทีนี้มันจะอันนี้คือการตัดคร่าวๆนะครับ วิธีแรกให้เรากดติ๊กที่ด้านล่างตามลูกศรนะครับ มันจะเลือก อีกทีนึงนะครับ เลือกตัดสีไปที่เป็นสีขาวขอบๆออกไป ให้เรานะฮะไม่งั้นให้เรา คลิกตรงนี้เพื่อดูสีเร่งสีเบาสีได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูว่าสีขาวมัน ออกหมดหรือยังนะครับ แล้วก็กด โอเคไปนะครับนี่อันนี้ก็คือวิธีการที่1นะฮะที่เราตัดแบบคร่าวๆยังไม่ต้องละเอียดมากนะครับ นี่นะ ก็ได้เป็นรูป ที่เอาไปใช้การได้นะครับ เอาไว้ ตกแต่งหรือว่าไป ออกแบบอะไรได้นะครับ ต่อมานะฮะเป็นวิธีที่2นะครับ วิธีที่2ก็จะละเอียดหน่อยนะครับ อันนี้ปลด กดล็อกก่อนนะฮะ ที่ดับเบิลคลิก ต่อไปก็ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เครื่องมือนะฮะ Lasso Tool นะครับ กดเข้าไปนะฮะ ทีนี้ก็ลากคลิกซ้ายลากไป ให้รอบรูปภาพนะครับ คลิกไปให้รอบรูปภาพนะครับ ทำการตัดภาพนะฮะ ก็จะได้เป็นเส้นปะที่เขาตัดให้นะครับ จากนั้น ให้เรากดที่ตรงนี้เลยนะฮะ select and mask นะฮะเดี๋ยวเราจะกดตรงข้างบนก็ได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ฮะกดข้างบนแล้วก็ select and mask นะครับ มันก็จะทำการตัดให้เราตามที่เราลากเส้นไว้ อันนี้เป็นวิธีที่2นะครับ ต่อมาให้เราเลือก Object นะฮะ ตรงนี้ก่อน อันนี้ตอนนี้ผมกดผิดนะครับ ที่จริงไม่ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมกดผิด อันนี้กดผิด อันนี้ค่อยกดที่หลังนะฮะ กดกลับไปก่อนครับ เวลาทำอะไรผิดแล้วต้องกด Ctrl Z นะฮะ กดเลือกนั่นครับ อันที่2นะครับ ด้านซ้ายอันที่2นะครับ เป็นการตัดเส้นผม แล้วก็เลือก select นะฮะ กดไปฮะ ให้มัน ตัดอัตโนมัติ ทำการรอสักครู่นะครับ ใครคอมไวก็จะตัดไวกว่านะฮะ คอมผมก็ ช้านิดนึง แต่ทำงานได้นะเพราะแล้วมันก็ตัดให้นะครับ มันก็จะตัดให้ละเอียดกว่านะครับ ต่อไปนี้มันยังมีสีขาวๆอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ นะถ้าเกิดเราไม่เห็นเราก็เร่งสีพื้นหลังได้ ให้เรากด นี่เลยครับ ติ๊กไปเลยฮะ ติ๊กที่มันเป็นสีขาวมันก็จะลบสีขาวให้เห็นไหมฮะและนี่คืองานแบบละเอียดนะครับ ใครที่อยากทำงานแบบ ละเอียดไม่รีบนะครับ อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะกด เลือกสีขาว มันจะเลือกแต่เส้นผมให้นะครับ ส่วน สีขาวมันก็จะลบให้นะฮะ แล้วก็กดติ๊ก ติ๊กไปเรื่อยๆนะครับ นะ อันไหน ต่อไปครับแล้วก็ จากนั้นแล้วก็กดที่ติ๊ก ตรงนั้นแหละฮะเหมือนเดิมครับ ให้เราดูว่า มันมีรอยอะไรหรือไม่นะฮะนี่ครับมันก็จะ แทบจะไม่มีสีขาวเลยนะครับแล้วก็กด โอเคนะครับทีนี้ก็เราจะได้งานที่เนี้ยบกว่าเดิมนะครับ เราก็นำภาพนี้ไปใช้ได้นะครับตามปกติเลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับโอกาสหน้ามาใหม่ครับ